ค่ะวันนี้ผมก็อยู่ใน map Meme Sea นะครับ เย่ อ่ะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่ม เอ่อฮาคินะครับ อ่ะผมมีเกือบทุกฮาคิแล้วแหละ ยกเว้นเอ่อ rainbow นะครับ จะมาสุ่มให้ได้เลย สุ่มจนเพชรหมดอ่ะ เออ ถ้าสุ่มจนเพชรเพชรหมดไม่ได้จริง ๆ เนี่ยก็ เออไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ <laughs> ไป รัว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  เออไป ไป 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 โอ้ย เจ็บคอ เอ่อ โอ้โห เกลือ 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 โอ้ย เยอะเกิน ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องมีสูตรแล้วครับ มานี่เลย เจ้าเออ โอ้โห spoil จัด เออนี่ครับ สูตรของผมหนึ่งสองสาม แล้วก็วับชิบ อืม แล้วก็รอให้ Flash Step cooldown เสร็จนะครับ นี่แล้วเราก็ ชึบมาอีกที แล้วก็ ตี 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 แล้วก็ชึบ สุ่มไปอย่างนี้ครับรัวๆไป ไป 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 ยาวไป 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 อืม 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 ถ้าผมไม่เห็น เอ่อ ถ้าผมไม่เห็น rainbow เนี่ย ทุกคนก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมอาจจะไม่เห็นก็ได้ อืม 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 มันได้บ้างไหมเนี่ย ผมไม่ได้เลย อืม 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 ทุกคนเบื่อแย่เลย เดี๋ยวผมตัดให้นะครับ เมื่อกี้ผมไปเทรดมานะครับ เทรดเพิ่มมาอีก เอ่อห้าพัน gem นะ อ่า นี่ครับ ไป สุ่มต่อ เยี่ย เขาให้ เอ่อ เอ่อ ให้ยกข้อเสนอพอดีนะครับ เทรดห้าพัน gem เนี่ย อ่า ผมก็เลย เอ่อ เอาไปแลกกับ ไอ้พวก เอ่อ ผล ผลระดับ เอ่อ ผลระดับ mythic ห้าผลนะครับ อ่ะ แลกผลมิติกห้าผล ไป ยาวๆ ตอนนี้ผมสุ่มจนเมื่อยนิ้วมากเลยนะ ขอไปพักก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปสุ่มผลกัน เออนี่ครับ ผมไม่ได้ เออ ผมไม่ได้เรนโบว์นะ อืม มากสุดได้แค่ อันนี้ครับ นี่ สโนวี ดูดิ ทำไมเอฟเฟกต์มันเหมือนเดิม ลองเป็นดาบฟอปปาวัด อ๋อ เอ่อ give give me เจ็ดร้อย gem fast I buy สองคืออ๋อ คูณสอง gem ไว้ทำไมฉันต้องให้นาย ขอ เจ็ดร้อยเพชรขอร้องนะ ฮักก่อน ทำไมฉันต้องให้นายเพื่อน โอ้โห ดับ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ หมัด หมัดที่โกงที่สุดในเกม เพราะว่ามันมีแค่นี้ โอ้โห นี่นี่เอาหมัดไป เอ่อ give me เจ็ดร้อยเจม น่า จริงๆแล้วผมจะให้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ให้เจ็ดร้อยหรอก ผมให้แค่สามร้อยห้าสิบพอ อ่ะ ไม่ต้องเอา อืม คุณไม่ต้องการ เอ่อ เพชรจากผมแล้วเหรอฮะ ไปไหน มานี่ อืม โอ้โห คนดูเลยเนี่ย อะ เอ่อ ค่าที่เยอะที่สุด อ่ะ เทรดมาเพื่อน แล้วฉันก็จะให้ห้าพัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ สามร้อยห้า อ่ะ คุณผมให้ก็ดีแล้วเนี่ยฮะ หรือว่าฉันจะไม่ให้นายเลยฮะ โอ้โห เออคุณครับ ผม ผมเยอะแล้วนะครับ คุณ เอาไป แค่นี้ก็พอแล้ว อืม ไปทำเผา เผาใช้เท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบ โอ้คุณโดนแน่ เออไม่ใช่โดนนะครับ เออ ไม่ใช่นะ อ่ะ เออ ผมไปให้ดูที่ ซื้อฮาคีถูกฮาคีที่ผมมีก่อนนะครับ นี่อันนี้จะเป็น เอ่อฮาคีสังเกตนะ สามารถมองเลเวลอีกฝ่ายได้ มอง level player ก็ได้นะ เอาเขาตาย อ๋อ เขาเปิด พี พี ลืม วินี่ไงออร่ามันเปลี่ยนครับทุกคนเห็นไหม นี่อย่างเท่ เนี่ย อ๋อ สู้อยู่โถยผมไม่ได้สู้คุณอ่ะ ไปให้ ไม่มีอะไร อืมกดรัวๆเจ้าทะเลเกิดอะ ไม่ใช่สิ มีมบีสเกิดอะ อืม ตีให้ คนดู ดูหน่อยละกัน นะครับ อย่างเบี้ยว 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 อืม เบี้ยวจัด อืม เอ้า เฮ้ย ดวงเฉย ไม่ใช่ อืม นี่หลบด้วยทางนี้ อ่ะ ทำไมกดค้างไม่ได้ ผมบัก โอ้ไม่ ไม่ใช่ หมาเห่า เอา damage ไม่พออีก อะไรอ่ะ ผมว่า combo สุดยอด combo ของผมที่ผมเคยทำมาแล้วนะเนี่ย ดูดิ ถ้าสู้กับตัวธรรมดาเนี่ย อย่างโหดอะ combo เออ damage ไม่พอได้ไงล่ะเนี่ยเรา โอ้ เออเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยผมโดน เออ อืมอืม เปิดฮาคิสังเกตกัน อยู่ไหน โอ้ยผม พี วี พี ไม่เป็นคุณก็ยังมาใส่ผมอีกอ่ะ ตายเลย อืม อ่ะ เดี๋ยวผมสุ่ม ผลให้ดูก่อนนะ ไป สิบรอบ พลทหาร ลุกขึ้น ไม่ใส่ละ อืม โอ้โหเกลือนะครับ เดี๋ยว เกลือนะเน้นเกลือ เต็มกระเป๋า มันเก็บยากนะครับ ซื้ออะไร อันนี้คาตานะอ๋อ จำได้ละ อืมผมอยากเห็นว่า สีมันจะเปลี่ยนไหม อ๋อไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะ แล้ว อืม เอ๊ะ ผมไม่เคยมีอะไรนะ เอ๊ะผมน่าจะจำผิดนะ งั้น เราไปฟาร์มกันเถอะครับไป ผมกินผลโมจิแป๊บ ถ้าจะฟาร์มเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับใช้ผลโมจิดีมาก เออ อ้าวผมลืมไปผมมีประตูวาร์ปนี่นะ เช็ค ไปที่เกาะเอ่อพัมกิน ไป อืม quest นี้ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ อืม อืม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  นี่นี่นี่อ้าวลืมเปิดฮาคิ อืม เอ้ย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  combo basic ของ อุ้ย Flame Orb เฮ้ยห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไง Oh my god what the Oh my god amazing bro อืมอืมขอทำแบบนี้ไป อืม นี่ ไปรับ quest อืม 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 อืมนี่นี่นี่ นี่ ไปชึบชึบ อืม วัด วัดแววโอ้ นี่ไงอืม อืมอืม อืม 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 เค โอ ไปครับ เอ่อ ผมจะฟาร์มให้ถึง quest ต่อไปเลยนะ อ่า เมื่อกี้ผมไปตี pumpkin มานะครับ วิธีเสกก็คือ เอ่อ เราต้องตีตัวนี้ครับ อ่ะ นี่ อย่างนี้ครับ เออ แบบฆ่ามันไปเรื่อยๆนะ นี่แล้วเราก็จะได้ Flame Orb ครับ Flame Orb มันก็คือ เออ เออ โอ้ เอาออกมาไม่ได้นะ Flame Orb เนี่ย เราต้องเอามาใส่ตรงนี้ครับ แล้วบอส pumpkin ก็จะเกิดอย่างนี้เลย เป็นไง อ่า อุ้ย อ๋อ ไม่ damage ไม่มากพอเถอะ แต่ว่าผม เออ ผมได้ เอ่อ item ที่ชื่อว่า Nugget Man มาด้วยนะคะ นี่ อ๋อ ผมมีแล้วเนี่ย ก็คือแปลไทยอย่างงี้ครับ เออ สวัสดีพวก นายต้องการที่จะซื้อ เอ่อ pumpkin ด้วย เอ่อ หนึ่ง Nugget Man กับ ห้าล้าน เอ้ย สาม สามล้านห้าแสนบาท ถ้านายไม่ ถ้านายไม่ซื้อแล้วก็ฉันจะตามหลอกหลอนนายไปทุกที่ โอ้ my god น่ากลัวมาก แต่ว่าผมซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วครับ เดี๋ยวอยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ไง นี่ครับ ผมซื้อมานานแล้วแหละ ตอน น่าจะตั้งแต่ตอนเวล สองร้อยสามร้อยแล้ว ผมเห็นคนตีกันก็เลย เออเข้าไปแจมด้วยสรุปคือได้ Pumpkin Man เฉยเลย ก็เลย เออเอามาซื้อตรงนี้นะ ที่ผมมีเงินพอเพราะว่า เออ เริ่มต้นมาผมพิมพ์โค้ดก่อนเลยนะ อย่างโกง <laughs> โค้ดใน map เนี้ย เออ ได้ ได้เงินกับเพชรเยอะมากเลยนะครับ อ่า ไปลอง search หากันดูได้นะ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย